รักษาไอ้เนี่ยปวดคอนะ เทคนิคแรกก็คือนี่ รักษาดูให้ดี การนวดเขาเรียกว่า sub occipital release นะ massage เนี่ย เห็นไหมคลาย คลายให้เห็นนะ นี่ คลายเลยนะเนี่ย ใช้ปลายมือเรา คลายมากๆนี่คลาย แค่เขาคลาย sub occipital เนี่ยนะ คนไข้ก็ดีไปครึ่งแล้วเนี่ย สบายแล้ว กดปลายมือดีๆ อย่ามามองดูที่พลาสเตอร์อาจารย์ดูเทคนิคทั้งหมดบางคนมองว่าทำไมอาจารย์ใส่พลาสเตอร์ ให้เป็นจุดเด่นเฉยๆนะไม่มีอะไรนะ จับจับตัวนี้ จับมือให้แนบนะ นี่ยังไม่ต้องกดจิกเข้าไป ดึงออกนะ อย่างนี้ เราเรียกว่า shaking ซี เอส เอฟ ก็คือกระตุ้นการทำงานของจับ ซี เอส เอฟ ให้มันคลายเนี่ย ไปได้ทั่วเลยนะ ให้ดึงกระโหลกออกมาเฉยๆเพื่อกระตุ้น ซี เอส เอฟ ทั้งสิบครั้งเนี่ย นะ เนี่ยดึงคลายแล้ว เสร็จแล้วก็จับลงไปใต้ฐานกระโหลกเป็น craniosacral mobilization นะ นิ่งๆ กดเข้าไปเห็นไหม ดูไม่มีการขยับเลยนะ ดึงก่อนแล้วก็ปล่อยนิดหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ดึง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิ่งที่ขยับมีที่เดียวคือปลายเท้าคนไข้นักศึกษา นะ อย่า อย่าดึงหัวขยับผิดเลย คนไข้จะรู้สึกไปที่ก้นเลยเนี่ย สิบโอเคไป